สวัสดีครับ สวัสดี สวัสดี เอฟ ซี สวัสดีพี่น้องเราทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกเช่นเคยครับ วันนี้ผมจะพา เอฟ ซี เราพาพี่น้องเรามาสตาร์ท เครื่องนะฮะ เป็นเครื่องที่ถามหากันค่อนข้างที่จะเยอะนะฮะ เป็นเครื่องเทอร์โบอ่ะ วันนี้จะพาสตาร์ท เจ โอ กับ เอช โอ เจ็ด ซี นะครับ เจ โอ เจ โอ แปด ด้วยตัวเนี้ยเป็นเครื่องที่เขาวางรถเกี่ยวข้าวมานะครับเขาบอกว่าเครื่องมันยังดีอยู่เลย เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทฟัง ตั้งแต่ผมตัดลงผมยังไม่ได้สตาร์ทเลยเนี่ย เดี๋ยวจะมาสตาร์ทฟังกันวันนี้ว่าเครื่องมันจะดีแค่ไหน มันจะสภาพยังไงนะฮะ ตัวนี้นะฮะ ส่วนตัวนี้ผม ฟังไปรอบนึงแล้วนะฮะ นี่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  เจ โอ เจ็ด ซี เครื่องเทอร์โบตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันวันนี้อีกครั้งหนึ่งว่าเสียงจะเป็นอย่างไรนะฮะ รู้เรื่องเลย เป็นเครื่องเทอร์โบทั้งสองตัวนะ เดี๋ยวมาฟังเสียงกัน เดี๋ยวยกเข้าไปในห้องนู้นเนาะ เอาห้องนู้น โล่งดีกว้างดี มันก็น่าจะได้ฟังเสียงชัดเจนดีนะฮะ เดี๋ยวให้ช่างชาติกับช่างทรยกเครื่อง ไปวางห้องนู้นแล้วก็เตรียมระบบน้ำมันระบบน้ำอะไรต่างๆ มาสตาร์ทฟังกันว่าเสียงจะเป็นยังไง เครื่องยังรอทุกท่านอยู่อีกหลายตัวอยู่นะ นี่ครับ อี เอฟ เจ็ดห้าศูนย์ ตัวนี้เครื่อง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ผมบอกเลย แล้วเครื่องไม่เลือกเครื่องแมคโครผมมีอยู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกตัวเป็นสิบอะเครื่องแมคโครตอนนี้นะฮะ แล้วเครื่องรถแท็กเตอร์ตัวนี้นะครับ เครื่องแท็กเตอร์ตัวนี้เอ่อมันจะขึ้นโค้ดรหัสเอ่อ เจ็ดสิบสาม เจ นะครับ เจ็ดสิบสาม เจ นะตัวนี้นะ เขาดูรหัสอะไรยังไงกันผมก็ไม่คล่องนะอ่าไม่กล้าพูดเยอะ <laughs> เพราะเราไม่คล่องอย่าพูดเยอะ <laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราตามไปดูช่างทอนกับช่างชาติครับว่าเสียงจะเป็นยังไงตัวนี้เดี๋ยวเขาจะยกเข้าไปในนู้นนะ จะยกไปห้องนู้นครับไปฟังสตาร์ทฟังเสียงแล้วก็เดี๋ยวตั้งเรียงกันใหม่เอาไว้ที่สวยๆกว่านี้ <laughs> ตอนนี้ของเยอะฝนตกแฉะไปหมดเลยหน้าร้านนะฮะ อ่าเขายกไปแล้วครับ เดี๋ยวให้เขาไปไล่ระบบน้ำมัน ไล่ระบบน้ำมันระบบน้ำก่อนที่จะเตรียมสตาร์ทให้เราฟังเดี๋ยวเราเดินตามเขาไปแล้วไปสตาร์ทฟังเสียงเครื่องกันแล้วช่างบังตอนนี้กำลังตัดแมคโครเล็กครับ คือแมคโครเล็กคันนี้ผมได้มาเป็นรถซากนะครับเอารถไปวินขึ้นมาแล้วเนี่ยช่างช่างบางกำลังตัดแล้วจะเอาอะไรเข้าออกมาวางเดี๋ยวพาดูว่าเป็นยังไงโอ้ เจ โอ คันนี้ เจ โอ แปด ตัวนี้สวยจัง เดี๋ยวมาฟังเสียงกันวันนี้ครับอ่ะเดี๋ยวตามเข้าไปกันครับผม อ่ะตามมาดูครับทีนี้ เจ โอ เนี่ยครับ เจ โอ แปด ซี เห็นไหมครับ เจ โอ แปด ซี ธรรมดา เหรอ เจ โอ แปด ซี ธรรมดาเหรอตัวเนี้ย <laughs> เอามาครับเดี๋ยวรู้ครับ ว่าเสียงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันเดี๋ยวให้ช่างทอน เอ่อดูระบบต่างๆก่อนนะฮะเดี๋ยวเอาลองอะไรดีๆแล้วก็จะถอดยอยกากบาทครับช่างชาติจะถอดออกเพราะว่ากลัวมันสะบัดอ่ะ เดี๋ยวถอดยอยกากบาทออกก่อนนะฮะ มาฟังเสียงกัน อ่าเดี๋ยวลองใหม่ครับ ลองให้มันแน่นอ่ะ ยกลอยแล้วก็ลองให้มันแน่น ลอยแล้วนะฮะ ปั๊บ ต่ำครับ ตามตาม อืมมา อ่ายกยกประคองไว้ สูงประคองไว้ อ่า เรียบร้อยครับมา ระบบน้ำระบบแบตเตอรี่เข้ามาเลยทีนี้ เสียงจะเป็นอย่างไรอ่าดึงออกหมดแล้วครับ สายน้ำสายอะไรที่ปิดไว้ดึงออกหมดครับ อึ๊บ แล้วก็ปิดใหม่ครับ ผมก็ไม่ได้ไม่ได้ยังไม่ได้ฟังเสียงสักทีเลยนะ ตั้งแต่ตัดลงเนาะช่างทอนเนาะ ยังไม่ได้ฟังเสียงเลยผมซื้อรถเกี่ยวคันนี้มาก็คือ เอฟ ซี เราอยากได้ตัวเดินนะครับมาเจอผมตัดเลยนะฮะ ไม่เหลือครับเขาบอกว่าเครื่องดีอะไรดีแต่ตอนย้ายก็ ไม่ได้ทำคลิปอ่ะเขาขึ้นเทรลเลอร์มาส่งมัน มันก็น่าจะโอเคอยู่มั้ง <laughs> แต่เรามาดูกันครับ อ่าโอเคเดี๋ยวให้ช่างเป็นไงน้ำมัน
มันโอเค
ผ่านอยู่เนาะอ่าโอเคเดี๋ยวฟังเสียงกันรอแป๊บหนึ่งครับผมเดี๋ยวให้ช่างทอนจัดการระบบน้ำมันก่อน มาดูอุปสรรคอีกหนึ่งชิ้นครับเนี่ยช่างชาติจะถอดยอยกากบาทตรงนี้นะครับ เขาดันเชื่อมไว้อีกทีนี้ ถ้าถอดไม่ออกมันก็ มันก็จะมีเสียงยอยกากบาทอ่ะมันก็จะตีป้อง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  <laughs> มันจะทำมันจะทำให้เครื่องเสียงดังไม่เพราะอ่ะทีนี้ เอาครับเดี๋ยวขันเข้าไปอีกสักนิดสักหน่อยก่อน เอาเลยเหรอ เอาเบื้องต้นที่จึกจึกดูตังทอน มันจะจึกจึกไหม มามาเบื้องต้นครับเบื้องต้นเบื้องต้น
เขาเขาเรียกเป็นยังไงวะ
หย่อนแล้ว ตึงใหม่ตึงใหม่ เดี๋ยวตึงใหม่ครับ อีกนิดนึง นิดนึง อ่า เอามา ฟังเสียงกันครับ จึกก่อนเนอร์มันโดนเติบเลยเด้อบริสตาร์ทเทียเข้าบริสตาร์ทเด้อ
มึงแล้ว
เออจึกเออ อ่าโอเค
เหรอ
มองดับเห็นแล้วบ่ดับใส่
วงเดียวกัน
เอออ่ะโอเคอ้าว โอ้ติดง่ายนะวะ
อ้าว มันลงใส่ได้บ่ครับ ปรับ power
ปั๊ม power กระฉูดเลยอ่ะ <laughs> โอ้เสียงเครื่อง เสียงเครื่องแน่นอนว่ะท่อนดูดูดูปั๊ม power ครับ
มันลงใส่
ปั๊ม power กระฉูดเลย
แล้ว
เครื่องดีนะ เสียงเทอร์โบเหรอวู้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  <laughs> ดูครับเสียงเทอร์โบ เสียงเทอร์โบวู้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  มา ไอชาติเปิดฝาหน่อยครับ อึ๊บ มาครับ เจ โอ แปด ซี อ้าว ฝาบล็อกปิดบึ้มอีกเทียนึงแล้วพ่อ ไม่ได้เติมน้ำครับ โอ้เสียงเทอร์โบกระหึ่มกระหึ่มสุดๆอ่ะโอเคตัวนี้ผ่านไปเดี๋ยวไปดู เอช โอ เจ็ด ซี ครับผม ไปดู เอช โอ เจ็ด ซี กัน เอามาครับตัวนี้ เอช โอ เจ็ด ซี Turbo นะที่สตาร์ทจะทำเป็นคอนเทนต์ที่สตาร์ทคู่กันตัวนี้เครื่องค่อนข้างที่จะสวยนะ ดูครับช่างทอนไล่ระบบน้ำมันเขาแล้วเครื่องค่อนข้างที่จะสวยนะครับเครื่องดีนะตัวนี้นะ เนี่ยดูรอบเครื่องนี่ครับสมบูรณ์นะครับสมบูรณ์สมบูรณ์พูนผล <laughs> เครื่องค่อนข้างที่จะดีจะสวยเลยตัวนี้เอามาครับเดี๋ยวมาฟังเสียงกันว่าเสียงจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวให้ช่างทอนสตาร์ทพร้อมไหม พร้อมก็นำเลย อ่าครับมา โอ้เครื่องแต่ละตัวพี่น้อง ดูครับ ดูดู โอ้เสียงเทอร์โบวีดวีดเลยอ่ะ โอ้สุดๆครับ สุดๆดูเสียงเทอร์โบดิวิววิวเลยอ่ะอ่าได้ชาร์จทำงานเรียบร้อยอ่ะพอแล้วช่างทอน ดับ สองตัวเนี้ยดูดิ ราคาก็ขอเน้นโทรนะ ราคาไม่แพงฮะไม่แพงอย่างที่คิดนะอาบอกบอกง่ายๆเลยตัวนี้ ตัวนี้แค่ก็อยู่ประมาณหนึ่งแสนบาทตัวนี้ก็แสนต้นๆเอาอย่างนั้นเลยราคาประมาณนี้นะครับ เจ็ด ซี Turbo ตัวนี้ประมาณหนึ่งแสนตัวนั้นแสนต้นๆนะ แต่ก็ราคา เอฟ ซี เราพี่น้องเราก็อยู่ดีแล้วครับผม <laughs> คนพูดง่ายคุยง่ายคนเคลียร์ง่ายผมอะนะฮะ ราคามิตรภาพอยู่แล้วอ่ะเดี๋ยวเขาเก็บของแป๊บนึง เรียบร้อยครับเดี๋ยวสองเครื่องนี้ผมจะไปวางตรงนู้นนะจะไปวางตรงอ่าห้องเครื่องใหญ่ตรงนี้โซนนี้จะเป็นห้องของเครื่องเล็กนะครับโซนนี้เป็นโซนของเครื่องเล็กเป็นเครื่องพวกสี่สูบพวกรถกระบะนะฮะแต่โซนนี้จะเป็นอ่าเดี๋ยวนี่นี่เดี๋ยวมาดูมาดูที่วางครับ ยกไปพูดเล็กก็ได้ยกมาเลยอ่ามาดูครับมาดูที่วาง อันนี้ เอฟ ซี เราพี่น้องเรากำลังมาดูไดนาคันนี้นะฮะ อันนี้ครับบรรยากาศภายในร้านบรรยากาศหน้าร้านนะแบบนี้เลย นี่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 ครับเดี๋ยวผมจะวางตรงนี้นะฮะเดี๋ยวเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่ออกมาวางตรงนี้นะเพราะว่า อ่าตรงนี้ว่างอ่ะเดี๋ยวจะขยับเครื่องมาวางสักตัวหนึ่ง เนี่ย ผมจะวางตรงนี้ครับเพราะว่า เป็นฮีโน่ ที่ลูกค้านิยมเดี๋ยวจะยกยกเครื่องตัวนี้ กระเติบไปตรงนั้นนะฮะยกเครื่องตรงนี้ไปตรงนั้นแล้วก็เดี๋ยวเอามาวางตรงนี้เลยนะฮะนี่เขากำลังมาแล้ว หาที่วางที่มันเหมาะสมหาที่วางที่มันแจ่มๆอ่ะ แดดแรงนะครับวันนี้แดดแรงมากนะครับบอกเลย ออก YouTube ป่ะ ออก YouTube ป่ะนี่ นะ ลงว่าลงคอนเทนต์วะนะถามถามลูกค้า ออกว่าว่า YouTube ป่ะนี่ ออกว่า YouTube ป่ะบ่ออก <laughs> ลูกค้าไม่อยากออกไม่อยากลง YouTube ครับ <laughs> กำลังดูครับนี่นี่นี่แกกำลังดูรถสี่ล้อกลางครับ นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าๆที่อารมณ์ดีๆแบบเนี้ย ไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากมายครับทำด้วยใจรักมันจะมีความสุขนะเนี่ย ช่างชาติช่างทรคู่หู สุดๆครับวันนี้ช่างอาร์ตไม่ออกมาทำงานครับ <laughs> วัยรุ่นก็อย่างนี้ครับเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปซีเรียสกับวัยรุ่นมากอ่ะ โอเคเดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วนะฮะ ฝากทุกท่านกดไลค์ กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยวุฒิชัยอะไหล่ยนต์วุฒิชัยของถูกถูกจริงการันตีจากผมวุฒิชัยอะไหล่ยนต์นะศูนย์ แปด เจ็ด เก้า ห้า หนึ่ง เก้า สอง สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า หก หก สี่ สาม แปด สอง หก วุฒิชัยอะไหล่ยนต์กาฬสินธุ์ ชื่อนี้มีแต่คำว่าค่อนข้างที่จะถูกค่อนข้างที่จะน่าซื้อนะถ้าชิ้นไหนแพง ทักท้วงได้นะ <laughs> จะได้ปรับราคาลดลงถ้ามันแพง <laughs> อ่ะโอเคขอบพระคุณทุกท่าน มากๆครับ